วันนี้นะครับแบงก์ก็ขับรถพาทุกคนออกมานะครับ งานที่จะไปกันในวันนี้เนี่ยมันเรียกว่า First Mile นะครับของบริษัท Rivian Rivian มันจะเป็นบริษัทรถไฟฟ้านะครับ แล้วรถคันแรกที่เขาเปิดตัวออกมาเนี่ยคือรถกระบะไฟฟ้าคันแรกในอเมริกาเลยนะครับ ที่เปิดให้คนเนี่ยสามารถจองกันได้แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าหน้าตาดีไซน์เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราขับไปโซโนมากันวันนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่า รถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ในงานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันหน้างานเลยว่าเป็นยังไง ครับก็ข้างหลังแบงค์เนี่ยก็คือตัวกระบะ R1T นะครับของ Rivian นะครับซึ่งเป็นรถกระบะไฟฟ้ายี่ห้อแรกของอเมริกาเลยนะครับที่ตอนนี้เป็น mass production แล้วนะครับ เรามาเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะครับก็อันนี้จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับจะมีความแบบดุดันพอสมควรเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะครับด้านหน้า ก็จะเห็นว่าเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟข้างในที่เป็น High Beam อีก4ลูกข้างในนะครับเนี่ยก็สวยมากๆเลย แล้วคันนี้เขามีการปรับระดับให้สูงมากขึ้นนะครับ มันก็จะสามารถออฟโรดได้สบายนะฮะก็เท่าที่คุยกับพนักงานเมื่อกี้เขาบอกว่าลงน้ำหรือว่าขึ้นเขาหรือว่าถนนที่เป็นหินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยได้สบายมากเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็น all wheel drive นะครับ แล้วก็ให้ดูล้อนิดนึงนะฮะตรงนี้ เนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันกี่นิ้วนะอันนี้ เนี่ยแล้วก็ตรงตัว ที่เปิดประตูเขาจะเป็นตัวซ่อนไว้ต้องกดนะครับเราถึงจะเปิดได้นี่เขาล็อกไว้อยู่นะครับเดี๋ยวแบงค์พาไปดูข้างในกับอีกคันหนึ่งคันนี้ให้ดูข้างนอกอย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับก็จะเป็นคงดีไซน์เดิมนะครับก็คือใช้แถบไฟ LED เนี่ยเป็นหลักก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นแถบไฟยาวเลยนะฮะถ้าเกิดเวลาเบรกก็จะแดงแป๊ดแน่นอน นะฮะก็เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ แปลกดีสำหรับรถกระบะนะครับไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตรงกระบะเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าแบบมีพื้นที่เก็บของพอสมควรนะครับก็ไม่ได้เสียพื้นที่อะไรเมื่อเทียบกับตัวรถกระบะทั่วไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตรงข้างๆให้ดูกับอีกคันหนึ่งอันนี้คันนี้เขาล็อกอยู่แต่ตรงข้างๆตรงนี้มันสามารถเปิดออกมาได้เป็นช่องเก็บของนะครับ เมื่อกี้ที่แบงค์พูดนะครับที่บอกว่าตรงร่องตรงนี้มันจะมีที่เก็บของได้นะครับก็คือเนี่ยร่องนี้มันจะเป็นร่องโปร่งๆอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเคยเห็นคนทำในวิดีโอเหมือนกันที่แบบเอาคนเข้าไปอยู่ในนี้ได้แล้วก็มันสามารถเก็บของได้นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมเวลาใครชอบเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดอะไรเงี้ยความยาวมันใส่ได้พอดีเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดในที่ คนที่ชอบตีกอล์ฟอย่างเงี้ยถุงกอล์ฟอย่างเงี้ยเขาก็มีโชว์ว่าใส่ได้พอดีสบายเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ย นอกจากเราเอามาเป็นที่เก็บของแล้วเนี่ยตรงฝาเปิดตรงเนี้ยมันรับน้ำหนักได้มากพอนะครับก็สามารถทำเป็นที่นั่งได้เหมือนกันอย่างนี้นะครับก็เวลาไปแคมปิ้งไปอะไรเงี้ยก็สบายมากๆเลย แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมมันก็จะมีที่พื้นที่เก็บของเพิ่มเติมข้างในตรงนี้นะครับก็มีพื้นที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับใส่พวกกระเป๋าแบบสะพายกระเป๋าแบบ backpack อะไรเงี้ยได้สบายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดกระเป๋า luggage เราไม่ใหญ่มากเนี่ยขนาดเล็กเนี่ยแบงก์ก็มองว่าตรงเนี้ยมันสามารถใส่ได้สบายเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยแบงก์ก็รู้สึกว่ามัน เรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะเทียบเท่ากับกระบะทั่วไปนะครับก็คิดว่าอันเนี้ยพอแน่นอนถ้าเกิดแบบเราอยากจะแบบไป road trip นะฮะหรือว่าเก็บของไปหลายวันอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ได้สบายเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีฮุกให้ด้วยถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเอาแบบพวกสายไว้พันของเนี่ยไม่ให้มันขยับไปมาด้านหลังอย่างเงี้ยเราก็สามารถเชื่อมสายตรงเนี้ยแล้วก็มีตรงนั้นอีกอันนึงด้านนั้นเหมือนกันนะครับเป็น2ด้านได้กันไม่ให้ของมันไหลนะครับก็สะดวกสบายนะครับขนของได้สบาย ข้างใต้เนี้ยมันเป็นพื้นที่เก็บล้อนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้ล้อมันใหญ่มากใช่ไหมฮะเขามีพื้นที่เก็บล้อขนาดใหญ่เลยคันนี้นะฮะ นี่เนี่ยเราจะมีที่เปิดตรงนี้แล้วข้างใต้เนี่ยก็เก็บล้อได้เลยนะครับถ้าเราไม่เก็บล้อเนี่ยเราก็สามารถเอาของอย่างอื่นมาใส่ได้นะครับที่อยากจะแบบซ่อนหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ยคนก็จะไม่เห็นแปลว่าพื้นที่กระบะเราเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บของเยอะขึ้นทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้วยนะครับเวลาปิดเราก็แค่ปิดตรงนี้นะครับปุ๊บลงมา ก็สบายมาก เรียบร้อยนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับเขาจะมี option ให้เราสามารถซื้อ built-in เพิ่มเติมได้นะครับก็เราแค่ซื้อตัวนี้มาคานนี้มานะครับแล้วก็มาต่อตรงช่องนี้เพราะช่องนี้มันจะให้มาเรียกว่าเป็น standard อยู่แล้วเราแค่ซื้ออุปกรณ์มาเสียบเพิ่มเข้าไปอันนี้อย่างที่เราเห็นกันไปเขาจะทำเป็นเต็นท์แบบด้านนู้นใช่ไหมฮะ อันนี้เขาก็จะต่อได้ว่าเราอยากจะเอาเป็นเต็นท์หรือว่าจะเป็นที่เก็บของเพิ่มหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็สามารถทำได้ตรงนี้ เนี่ยนี้จะเป็นคานอย่างเงี้ยนะฮะ เลื่อนได้สะดวกมากเลยอ่ะชอบเนี่ยด้านบนเขาก็จะใส่ของเพิ่มนะครับก็จะเป็นแบบตัวจักรยานหรือว่าตัว สกีนะครับ คือมันแล้วแต่ว่า hobby เราอะคืออะไร hobby เราชอบขี่จักรยาน hobby เราชอบเล่น surf อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอารถคันนี้มาประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ อยากให้ดูเรื่องความสูงแล้วก็ล้อสองรุ่นนี้หน่อยนะครับ รุ่นแรกอันนี้จะเป็นตัวล้อ 22 นิ้วนะ จะเห็นว่าล้อเนี่ยใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เขาจะมีการปรับความสูงให้สูงกว่าตัวพื้นพอสมควรนะครับ ซึ่งอันนี้เขาสามารถปรับได้ให้ต่ำลงเมื่อเรามาดูรุ่นนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้มันจะเป็นแบบ 20 นิ้วนะฮะ ล้อมันก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่เราจะเห็นว่า พื้นที่ระหว่างล้อแล้วก็กันโคลนตรงนี้มันจะมีพื้นที่แคบลง ก็แปลว่าตรงนี้เราสามารถปรับพื้นที่ของรถเนี่ยให้ขึ้นลงตามถนนหรือว่าที่เราจะไปเที่ยวได้นะครับ ก็ถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบน้ำสูงๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับรถให้สูงขึ้นได้นะครับ พวก suspension หรือช่วงล่างเนี่ยก็จะปรับตามได้ คันนี้นะครับเขามา adapt นะครับให้เป็นเต็นท์ที่สามารถไว้ข้างหลังของกระบะได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น use case ที่ดีมากเลยเวลาเราไปเที่ยวนะครับ ไปแคมปิ้งไปอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะนอนในที่ที่เราแคมป์อย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดเต็นท์ออกมาแล้วก็ วางบนรถได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไป กินพื้นที่หรือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะตั้งเต็นท์ตรงไหนก็ตั้งบนรถเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่าเขาใช้ตรงช่องนี้ทำอะไรนะครับ น่าสนใจมากเดี๋ยวตามมาดูกันด้านนี้
So yeah, lower their height, sculpt the shape so that it's actually not shaped like a brick like most of them. Remove all the rooftop.
ก็ด้านนี้นะครับ ตรงรูตรงกลางที่เป็นช่องเก็บของอ่ะเขามีการ adapt นะครับ ให้ใช้เป็นตัวทำอาหาร เราจะเห็นว่ามีแบบเตาไฟใช่ไหมแล้วก็ที่หั่นพวกทำกับข้าวอะไรเงี้ย สามารถดึงออกมาจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวทำกับข้าวได้ทันทีเลย เราจะไปแบบแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ดีมากๆก็คือเป็นการ adapt ตรงช่องตรงกลางเนี่ยมาใช้ว่าอยากใช้ use case แบบไหน เราจะออกกำลังกายก็ใส่ถุงกอล์ฟไป หรือว่าอยากจะทำอาหารเวลาออก road trip ก็สามารถใส่เป็นเตาไฟฟ้าอย่างเงี้ยได้นะครับ สะดวกมากเลย ครับ อันนี้ก็เป็นข้างในนะครับของตัว Rivian นะครับ ก็อันนี้เป็นเบาะหลังนะครับ เบาะเนี่ยแปลว่าก็ดีไซน์สวยมากเลยนะฮะ มีความสปอร์ต แล้วก็ดูแบบดุดันพอสมควรนะครับ ตรงนี้เขาจะมีที่อำนวยความสะดวกสบายอย่างเช่น ตรงนี้เป็น hook นะครับ ไว้แขวนพวกถุงเสื้อผ้าอะไรได้ แล้วก็มีเนี่ยนะครับที่เก็บของตรงหลังพนักพิงนะครับ
It converts the truck from all-wheel drive to two-wheel drive. So if you're going below 50 miles an hour, it's front two-wheel drive.
ขณะนี้แบงก์ก็ มาด้านหลังนะครับ ก็แบงค์เนี่ยส่วนตัวสูง 178 เซนติเมตรนะครับ
And then over 50 miles an hour, it's rear two-wheel drive.
ก็อันเนี้ยมันก็นั่ง
So it basically just turns off two motors, therefore you're saving energy.
สบายๆเนอะ ก็มีพื้นที่ ข้างหลัง เหลือพอสมควรนะ ครับ
Yeah, any other questions?
ก็คิดว่านั่งอย่างเงี้ย3คนได้สบาย แต่คนตรง กลางเนี่ยอาจจะ
Super short.
ลำบากหน่อย
It lowers the air suspension to a ride height of about 0.9 inches.
เนี่ยเพราะว่า ตรงกลางเนี่ยมันก็จะ
Extends the suspension, and
ไม่มี
it handles like a sports car.
ที่
It's
พิงทางด้านตรงหัวเราใช่ไหมฮะ
amazing.
ก็อาจจะลำบากหน่อย แต่ถ้าเกิดนั่ง 2 คนยังไงก็มีพื้นที่พอแน่นอน
Yeah. Off-road where
ยิ่งตรงกลางตรงเนี้ยมันไม่
it raises it, the suspension becomes plush, you can plow through like rocks and stuff.
มีตัวคาน ของรถนะครับ ก็สบาย
It's
แล้วก็อันนี้ก็ปรับออกมาได้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ
freaking wild.
ก็อันเนี้ย
The towing capacity is 11,000 pounds.
ดึงออกมาได้ แล้วก็มันสามารถ
Yeah, so pretty heavy, like a
access ของด้านหลังอย่างนี้ ได้ นะครับ ก็ คานตรงเนี้ยเราก็
horse trailer you could probably tow with this thing.
สามารถ เอาหยิบเข้าไปของได้นะครับ
Yeah, pretty impressive.
นี่สบายมาก เอ๊ะเหลือจะ ขึ้นได้
And all just general access and controls.
เอาไม่ได้ได้แค่นี้
You can open the hood from up here. You
สบายสวยงามโออามาก
charge port. Just kind of basic functions.
แล้วก็ตรงนี้บางว่ามันดีตรงที่ว่าด้านหลังก็มีที่ให้คนเนี่ย control พวกอุณหภูมิอะไรได้นะครับ จะเปิดฮีเตอร์ก็ได้ จะเนี่ยเปิดปิดได้เลยปรับอุณหภูมิด้านหลังได้เลย แล้วก็มี USB-C ให้ 2 อันนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟได้สบายเลยนะครับ ก็เรียกว่าสำหรับ passenger หรือว่าคนนั่งเนี่ยก็สบายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งคนขับกันแล้วนะครับ ก็เนี่ยก็จะเห็นว่ามีที่นั่งนะครับ ทั้งฝั่งขวานะครับ ก็จะ หน้าจอก็จะยาวมากนะครับ อันนี้น่าจะประมาณไม่แน่ใจกี่นิ้ว 20 ถึงไหม เดี๋ยวไปหาดูให้ทีว่ากี่นิ้วนะครับ อันนี้ก็ control ได้หมดเลยนะครับว่าจะล็อกประตูหรือเปล่านะครับ หมวดขับรถต่างๆนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มี option นะครับให้การปรับรถนะครับว่าจะ control ตรงไหนจะเปิดฝากระโปรงรถนะฮะปิดตัวฝาที่ชาร์จนะฮะ หรือว่า จะเปลี่ยนกระจกเนี่ยก็คือเป็นดีไซน์ที่สวยเลยนะครับ ทุกอย่างใน control ได้หมดเลยเพลงนะครับช่วงล่างต่างๆนะครับ ที่นั่งรถจะให้เย็นจะให้ร้อนหรืออะไรนะครับ อุณหภูมิต่างๆนะครับแอร์ แล้วก็หน้าจอคนขับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบ เป็นตัว navigation ทั้งด้านข้างให้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนื่องจากว่ารถมันจอดอยู่มันก็เลยบอกว่าประตูเปิดกี่อันอะไรเงี้ยแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันก็ detail ค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้มีนี่เป็นไม้สัมผัสคือไม้จริงเลยนะเนี่ยลองดูเนี่ยเหมือนไม้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ simple มากก็คือแค่หมุนขึ้นหมุนลงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหลักๆเขาอยากจะให้ control โดยตัวตรงนี้อย่างเดียวนะครับ
อ๋อแล้วเกียร์เปลี่ยนตรงนี้
เกียร์ตรงไหน ตรงนี้ก็จะมีที่เปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนกันไม่รู้เห็นไหมนะฮะเนี่ยจะมีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างมินิมอลนะ
Tap the
โอ้ perfect นี่อันนี้ก็เป็นที่เก็บของนะครับ วางของตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็มีนี่ตรงนี้ spacious มากมีพื้นที่นะครับ เป็นรถกระบะที่ไฮโซมาก เนอะ เป็นรถกระบะที่ดีเลยอะชอบไหมอีฟ
ชอบ
เอารู้สึกกับรถกระบะทันไหม เดี๋ยวต่อไปเราจะขับรถกระบะกันแทนแล้วนะครับ
โอ้
โอ้แล้วก็ลืมดูนี่มีซันรูฟข้างบนด้วยไม่รู้เห็นไหมนะกล้องอาจจะมืดไปหน่อย
มันอาจจะเปิดมันไม่รู้มันเปิดข้างบนได้เปล่า
เนี่ยเป็นซันรูฟยาวเลยนะครับ และนี่ก็คือ Rivian R1T นะครับ ซึ่งเป็นรถกระบะไฟฟ้าคันแรกของอเมริกานะครับที่ถึง Mass Production แล้วก็สามารถให้คนเนี่ยสั่งซื้อใช้กันได้แล้วนะครับ ก็อย่างที่พาทุกคนดูไปเนี่ยคันนี้มี utility ที่น่าสนใจมากในเรื่องของการเก็บของนะครับ ก็มีทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตรงกลางนะครับ ตัว performance ของคันนี้เนี่ยก็สามารถทำการความเร็วได้จาก0ถึง60 ภายในเวลา 3 วิเท่านั้นนะครับ ก็คือนับ 1 2 3 เนี่ยมันไปแล้วนะครับ 120 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็คันนี้มีความจุสามารถแบกของได้ประมาณ 5,000 กิโลหรือว่าประมาณ 11,000 ปอนด์นะครับ และคันนี้นะครับก็จะมีระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 314 ไมล์หรือประมาณ 500 กิโลเมตรนะครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 67,500 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,200,000 บาทนะครับ ยังไงถ้าคันนี้ไปที่ไทยเนี่ยต้องมีการปรับราคาขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็เรื่องการขับขี่นะครับ คันนี้ก็มีช่วงล่างที่ค่อนข้างดี สามารถปรับระยะให้สูงหรือว่าต่ำได้ตามพื้นที่ที่เราไปนะครับ อันนี้ก็สามารถลุยน้ำได้ วิ่งบนโคลนได้ แล้วก็วิ่งบนหินได้นะครับ ช่วงล่างเนี่ยจะยึดติดกับถนนดี ก็ถือว่าเป็น รถกระบะที่น่าสนใจมากคันหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เราสามารถเอาไปที่ต่างจังหวัดได้ ไป road trip ไปเที่ยวนะครับ หรือว่า เอาไปแบกของหนักๆได้สบายเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอีกมิติหนึ่งของรถกระบะในยุคใหม่นะครับ ที่มีรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีข้างใน interior ข้างในที่สวยงามมากๆเลยนะครับ อย่างที่แบงค์โชว์ไปเนี่ยจะมี interior ที่พรีเมียมมากนะฮะก็ ไม่เหมือนกับรถกระบะทั่วไปที่เราเคยเห็นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกระบะไฮโซแล้วกัน ถ้าให้แบงค์พูดนะเป็นนิยามกระบะไฮโซนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ เพราะว่าในเมืองไทยตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ และในอเมริกาเนี่ยก็มีการพัฒนาออกมาให้คนได้ใช้กันแล้วนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นคันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆ ยังไงเนี่ยถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าชอบคันนี้หรือเปล่า มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง มีคำถามอะไรนะครับ เดี๋ยวแบงค์จะพยายามมาตอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อยากดูเรื่องรถไฟฟ้าให้มากขึ้นว่าในอเมริกามีไปถึงไหนแล้วนะครับ ในอนาคตเนี่ยแบงก์ก็จะมาแชร์คอนเทนต์ตรงนี้ให้เพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากกด subscribe ไปได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ